ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเอซีมิลานพบลิเวอร์พูลเจาะ 5 ประเด็นหงแดงบุกอัดปีศาจแดงดำแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลงัดฟอร์มดุพลิกสถานการณ์จากตามหลังเอซีมิลาน 0-1 กลับมาชนะ 3-1 ที่ซานซิโร่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา 1-2 เซนเตอร์แบ็กฟอร์ม perfect ตอนนี้ต้องยอมรับแล้วว่าอิบราฮิมาโคนาเต้เป็นกองหลังที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกับเฟอร์กิลฟานไดค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันยิ่งทำให้เกมรับของหงแดงเหนียวแน่นยิ่งขึ้น โกนาเต้ประสานงานกับฟานไดค์ได้อย่างเข้าขาและมีส่วนในการสกัดบอลในจังหวะสำคัญหลายครั้งทั้งลูกโด่งและลูกบนพื้นสตาร์ชาวฝรั่งเศสเก็บกินเรียบที่สำคัญการเคลียร์บอลก็เด็ดขาดไม่ทำให้ทีมต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากจุดเด่นที่โกนาเต้แสดงให้เห็นมาตลอดนั่นก็คือการขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะและครั้งนี้เขาก็เป็นคนที่ทำประตูตีเสมอให้ทีมนอกจากนี้ฟานไดค์ยังเป็นอีกคนที่ทำประตูให้หงแดงขึ้นนำ 2-1 ต้องบอกว่า2เซนเตอร์แบ็กของเดอะเรดในแมตช์นี้สามารถงัดฟอร์มเทพออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่มีที่ติและถือเป็นการแก้ตัวจากเกมที่แล้วที่แพ้ฟอเรสต์คาแอนฟิลด์ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 2. ไม่ผิดพลาดแบบเดิมๆหลังจากที่โดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงประตูขึ้นนำและถูกทีมเยือนเล่นบอลอุดทำให้หงแดงไม่สามารถเจาะเข้าไปทำประตูได้แต่ในแมตช์เยือนเอซีมิลานนั้นอาร์เนอร์ สล็อตสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลโดนเจ้าบ้านยิงนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกและแน่นอนว่าตอนนั้นสาวกเดอะคอปตั้งข้อสงสัยว่าสล็อตจะสามารถที่จะกระตุ้นทีมให้กลับมายิงประตูคืนเพื่อตีเสมอหรือแซงชนะได้ไหมเหมือนสมัยที่เจอเก้นคล็อปทำให้เห็นเป็นประจำงานนี้กุนซือชาวดัตช์สามารถกระตุ้นลูกทีมให้กลับมาฮึดสู้และยิงคืน2ประตูในช่วงครึ่งแรกซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลสามารถกลับมาสู่เกมและจัดการกดปีศาจแดงดำได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงกลางครึ่งหลังลิเวอร์พูลจะเน้นการตั้งรับแต่ก็ยังคอยหาโอกาสที่จะสวนกลับและมาได้ประตูตอกฝาลงจากโดมินิกโซโบสไลซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นบททดสอบด้านจิตใจของนักเตะหงแดงในยุคของสล็อตได้เป็นอย่างดี 3. ซิมิคาสต้องพัฒนาคอตาซิมิคาสมีโอกาสได้ลงตัวจริงแทนแอนดรูโรเบิร์ตสันในเกมที่ซานซิโร่แต่งานนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัวไม่ได้แสดงผลงานที่น่าไว้วางใจที่ทำหน้าที่แทนร็อบโบได้เลย จังหวะที่ทีมเสียประตูแรกต้องบอกว่ากรีกสเกลเซอร์สมควรโดนตำหนิและรับผิดชอบแบบเต็มๆ เพราะดันตั้งหน้าตั้งตาดันเกมรุกจนทำให้เกมรับมีช่องโหว่ซึ่งทำให้คริสเตียนพูลิซิชหลุดเข้าไปส่องประตูแบบสบายอุรา แม้ว่าดาวเตะจากแดนเทพนิยายจะมาแก้ตัวได้จากจังหวะที่เปิดเตะมุมให้ฟาน ไดค์ทำประตูขึ้นนำก็ตาม แต่มีหลายครั้งที่เขาโดนคู่แข่งมองเป็นบ่อน้ำมัน และมักจะเจาะทางตำแหน่งนี้บ่อยๆ อีกหนึ่งจุดที่ซิมิคาสต้องปรับปรุงเป็นการด่วนก็คือการจบสกอร์ เพราะเขามีโอกาสที่จะยิงประตูให้กับทีมถึง2ครั้ง แต่ดันขาดความเฉียบคม ซึ่งงานนี้ถ้าหากไม่ปรับปรุงจุดด้อย มีสิทธิ์ต้องเป็นยางอะไหล่โรเบิร์ตสันต่อไป ซีกาเฟนแบกปิดทองหลังพระ ซาลาห์ยังสำคัญ แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะชื่นชมผลงานของโกนาเต้และฟาน ไดค์รวมทั้งโซโบสไลแต่ถ้าหากมองอย่างละเอียดจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไรอันกราเฟนแบกเป็นผู้เล่นที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง กราเฟนแบกอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่เขาเป็นคนที่คอยดักบอลและตัดเกรดแดนกลางได้อย่างสุดยอด นอกจากนี้ยังมีส่วนในการเชื่อมเกมและคุมจังหวะการเล่นได้อย่างโดดเด่น นี่คือประโยชน์ที่ทีมได้รับอย่างแท้จริง โดยเฉพาะการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกคนที่ควรได้รับคำชมเช่นกันก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีส่วนในการสร้างสรรค์เกมบุกให้กับทีม โดยบังโมอันตรายทุกจังหวะที่จับบอล แต่น่าเสียดายที่ไม่มีชื่อทำสกอร์ เพราะเจ้าตัวดันซัดชนคาน2ครั้ง สาวกเดอะค็อปบางคนอาจมองว่าซาลาห์มักจะหวงบอลหรือเล่นยากในบางจังหวะ แต่ถ้ามองภาพรวมนี่คือนักเตะที่ทำให้เกมรับเอซีมิลานต้องเจอกับงานยากลำบากในการรับมือ 5. ฉลองวันเกิดโค้ชอาร์เนอร์ เมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อต และแน่นอนว่าผลงานบุกชนะเอซีมิลาน 3-1 ถือเป็นหนึ่งในของขวัญชิ้นโบแดงในวัย 46 ปี อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าประทับใจสำหรับการชนะปีศาจแดงดำก็คือ พวกเขาเป็นสโมสรเดียวที่สามารถบุกมาปราบเจ้าบ้านเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานได้แบบ 100% ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สถิติของลิเวอร์พูลที่ซานซิโร่ชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 ปี 2008 ชนะเอซีมิลาน 2-1 ปี 2021 ชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 ปี 2022 ชนะเอซีมิลาน 3-1 ปี 2024 เอซีมิลานพบลิเวอร์พูลแจมหลายคน ซาลาห์ไร้ดวง ตัดเกรดแข้งหงแดงเกมบุกสอยปีศาจแดงดำ หงแดงลิเวอร์พูลเปิดฉากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยงาม หลังบุกเอาชนะเอซีมิลาน 3-1 ถึงสังเวียนแข้งซานซิโร่เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยโดนยิงก่อนตั้งแต่หัววัน แต่หลังจากนั้นเล่นได้เหนือกว่าปีศาจแดงดำตลอดจนจบ และนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงอลิสซอนเบเกอร์ 6 คะแนน เสียประตูตั้งแต่หัววันนาทีที่ 3 นอกนั้นไม่ได้โดนทดสอบอะไรเลย เช่นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ 7 คะแนน หยอดลูกฟรีคิกสุดแม่นให้โกนาเต้มงประตู 1-1 และเป็นคนที่สร้างโอกาสมากสุดของทีมในเกมนี้ที่ 4 ครั้ง ส่วนเกมรับอาจจะมีหลุดบ้างแต่ไม่ถึงกับเจอปัญหาใหญ่ อิบราฮิมาโกนาเต้ 8 คะแนน นอกจากทำได้ดีในเกมรับแล้วยังขึ้นมาโขกทำประตูตีเสมอ 1-1 ช่วยทีมกลับมาสู่เกมได้อย่างรวดเร็ว เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีม 8 คะแนน ถึงแม้คุมพื้นที่ไม่ค่อยดีในจังหวะเสียประตู แต่หลังจากนั้นไร้ที่ติแถมเป็นคนหม่งทำประตูช่วยทีมพลิกนำ 2-1 อีกด้วย คอสตาซิมิคาส 6.5 คะแนน ได้รับโอกาสลงตัวจริงและแค่ช่วงต้นเกมหลุดตำแหน่งทำให้คู่แข่งได้ประตูขึ้นนำเร็ว แต่ก็แก้ตัวได้เยี่ยม โดยการเปิดลูกเตะมุมให้ฟานไดค์โขกประตูพลิกนำ 2-1 อย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยโอเค โดยเฉพาะเกมรับ ไรอันกราเฟนแบก 8 คะแนน ดูเผินๆเหมือนไม่ค่อยเด่นแต่เป็นคนที่คอยดักบอลช่วยตัดเกมแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้ทีมได้ประโยชน์เต็มๆ โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนจากรับเป็นรุก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 7 คะแนน เล่นตามเกมได้ดีผ่านบอลแม่นยำ สร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นจบสกอร์ 3 ครั้ง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ 6.5 คะแนนป่วนเกมรับเจ้าถิ่นได้ไม่น้อยแต่โชคร้ายที่ไร้สกอร์ แถมมียิงชนคาน 2 หนตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก โดมินิกโซโบสไล 7.5 คะแนน กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีครั้งประสานงานกับเพื่อนได้อย่างไหลลื่น และกระโดดยิงประตู 3-1 ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นในช่วงครึ่งหลัง โคดี้กัคโป 7.5 คะแนน โจมตีฝั่งซ้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะจังหวะพาบอลเข้าหาประตู ก่อนแอสซิสต์ให้โซโบทำประตูที่ 3 ดิโก้โชต้า 6 คะแนน เล่นเข้าขากับเพื่อนแต่น่าผิดหวังเรื่องการจบสกอร์ทั้งที่มีโอกาส ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ดาร์วิน นูนเญซแทนโชต้านาทีที่ 68 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ หลุยส์ ดิอาซแทนกัคโปนาทีที่ 68 ไม่มีคะแนน โจโกเมสแทนอเล็กซานเดอร์โนนาทีที่ 79 ไม่มีคะแนน เฟเดริโกเคียซ่าแทนซาร่านาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่ถือเป็นการลงเล่นนัดแรกในสีเสื้อหงส์แดงของเจ้าตัวอย่างเป็นทางการ วาตารุเอ็นโดแทนแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของผมเลยทีเดียว อเมซอนพรามรายงานการสัมภาษณ์อาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่พาทีมหงส์แดงบุกมาชนะเอซีมิลานได้เป็นเกมแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและวันนี้ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเขาอีกด้วยผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าผมมักที่จะฉลองวันเกิดกับครอบครัวแต่นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการฉลองวันเกิดของผมกับสโมสรพิเศษกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมกับในสนามที่สวยงามกับแฟนบอลที่อยู่ที่นี่และวิธีที่เราชนะหลังจากเราตามหลัง 1-0 หลังจากผ่านไป 5 นาทีเรามีผู้เล่นมากกว่า 11 คนและคนที่เข้ามาทดแทนในฐานะสำรองก็ทำได้ดีเช่นกันคุณคงไม่พูดแบบนี้หลังจากผ่านไป 5 นาทีในครึ่งแรกใช่ไหมแต่หลังจากนั้นเราทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆชัดเจนว่าการแพ้ในวันเสาร์ถือเป็นเรื่องน่าผิดหวังอย่างมากสำหรับเราทุกคนและการตามหลัง 1-0 ในช่วงต้นเกมนี้คุณก็คงเกิดความสงสัยขึ้นมาในทันทีว่าเราจะตอบสนองอย่างไรใช่หรือไม่ แต่ถ้าคุณเล่นได้ดีขนาดนี้สำหรับเกมในวันเสาร์เราจะไม่พบกับความพ่ายแพ้ในวันนั้นเลยเกมนี้เราต้องการตอบกลับในสิ่งที่ผิดพลาดในเกมนั้นเรามีบทเรียนจากความพ่ายแพ้ที่บ้านอย่างน่าผิดหวังที่สุดและเกมนี้เราต้องการตอบสนองด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ลิเวอร์พูลร่วมไว้อาลัยแด่แฟนบอลชาวไอริชผู้ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตระหว่างเดินทางไปเข้าชมเกมแชมเปี้ยนลีกกับเอซีมิลานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก่อนแข่งเกิดเรื่องเศร้าเมื่อฟิลิปดูลี่ชาวไอริชวัย 51 ปีผู้เดินทางตามมาเชียร์จากเมืองลิเวอร์พูลโดนรถชนเสียชีวิตที่แบกาโมทางตอนเหนือของเมืองมิลานรายงานสื่ออิตาลีเปิดเผยดูลี่พยายามข้ามทางหลวงสาย A4 ที่หน้าสนามบินเพื่อเข้าพักในโรงแรมแต่โดนรถชนเสียชีวิตโดยพบตั๋วเข้าชมเกมที่ซานซิโร่อยู่ในกระเป๋า ผู้เล่นลิเวอร์พูลใส่ปลอกแขนสีดำในการดวลกับมิลานและก่อนแข่งตัวแทนจากสองสโมสรยังร่วมกันวางดอกไม้ไว้ตรงที่นั่งของดูลี่เพื่อเป็นการไว้อาลัย เราเสียใจอย่างยิ่งกับการจากไปแบบน่าโศกเศร้าของฟิลิปดูลี่จากอุบัติเหตุบนถนนในเมืองแบกาโมลิเวอร์พูลเขียนผ่านแถลง ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวและเพื่อนของฟิลิปรวมถึงเหล่าแฟนบอลให้ผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากเจ้าหน้าที่ของเราในเมืองมิลานกำลังทำงานกับตำรวจท้องถิ่นและสโมสรจะให้การสนับสนุนแฟนบอลคนอื่นที่ได้ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ต่อไปขอให้คุณพักผ่อนอย่างสงบฟิลิป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ